ในอดีตมีความเชื่อและเรื่องเล่าที่แปลกประหลาดเกี่ยวกับมัมมี่ โดยการนำมัมมี่มาใช้เป็นส่วนผสมในยา หรือเครื่องดื่มเช่นชา ในช่วงศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเก้า ในยุโรป มีความนิยมในสิ่งที่เรียกว่า mummy medicine ซึ่งเชื่อกันว่ามัมมี่มีสรรพคุณทางยา และสามารถรักษาโรคได้ ความเชื่อนี้เกิดจากการเข้าใจผิดเกี่ยวกับคุณสมบัติของมัมมี่ และความลึกลับของอียิปต์โบราณ โดยพวกเศรษฐีจะนำมัมมี่มาบดเป็นผง และขายเป็นยารักษาโรคต่างๆ เช่น โรคปวดหัว โรคกระเพาะ หรือแม้แต่โรคร้ายแรง โดยยุคหนึ่งมัมมี่ถูกนำเข้ามาจากอียิปต์และขายในตลาดยุโรป เป็นสินค้าที่มีราคาแพง แต่พบว่าผู้ที่นำมัมมี่มาใช้เป็นยาอายุวัฒนะนี้ ค่อยๆทยอยตายไปทีละคนทีละคน จากการรับเชื้อราเข้าสู่ร่างกาย เนื่องจากมัมมี่ที่ถูกเก็บมานานหลายพันปี จะมีการปนเปื้อนของเชื้อราอยู่ เรื่องแปลกๆแบบนี้เศรษฐีชอบทำกันนักล่ะค่ะ